หาเราหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีที่นอนเหรอเมื่อคืน ไปนอนไหน ก็บอกให้นอนนี่ นอนบนบ้านน้อยนี่ นี่ครับ ไหนใครร้องเมื่อคืนนี้ใครร้อง กระป๋องเหรอ ร้องทั้งคืนน่ะ พออ่ะพออ่ะ นี่แหละครับ ความน่ารักของเขา ที่ เขาหาแสงกัน งานบอกมาแล้ว หมอก หมอก ไหนไหน ไหนไหน เมื่อคืนทำไมร้อง บอกมาสิ เมื่อคืนทำไมร้อง นี่ครับ ไหนใครร้องเมื่อคืนนี้ใครร้อง กระป๋องเหรอ ร้องทั้งคืนน่ะ พออ่ะพออ่ะ พอหาแสงกัน งานบอกมาแล้ว หมอก หมอก พอหาแสงกัน งานบอกมาแล้ว หมอก หมอก แห้งเลยนั่นน่ะ แผลแห้งดีแล้ว หายเจ็บยังนี่ แผลเจ็บไหม เจ็บไหมตอนเช้าตื่นมาก็ทักทายกันกับเขานี่แหละ เพื่อนที่แสนดีของเรา ไง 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 เออ แขนเปื้อนมั้ง ไป ตามหาไอ้แสงก่อน ตอนเช้าตื่นมาก็ทักทายกันกับเขานี่แหละ เพื่อนที่แสนดีของเรา ไง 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 ตอนเช้าตื่นมาก็ทักทายกันกับเขานี่แหละ เพื่อนที่แสนดีของเรา ไง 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 เขาหาแสงกัน ไงบอกมาแล้ว หมอก หมอก ออกละ แสงไม่เห็นแสงไปไหนนอน แสงไม่นอนอยู่ไหน ไหน แล้วแสงไปไหน ปกติก็แสงกับป๋องมาพร้อมกันแล้วก็เสียงวิว้าย ระหว่างคนกับสัตว์มอบให้กันได้ เห็นไหม เราก็มอบให้เขาเขาก็มอบให้เราให้ความสุขกับเราได้เห็นไหม ร้องเรียก ตื่นเช้าได้หยอกได้เล่นกับเขาก็ มีความสุขแล้วครับ เล็กๆน้อยๆที่เราหาได้ง่ายๆ เพราะอะไร แปงไม่เห็นแปงไปไหนนอน แปงไม่นอนอยู่ไหน ไหน แล้วแปงไปไหน เมื่อคืนทำไมร้องฮะ เมื่อคืนแปงทำไมร้องเมื่อคืน ไอ้กระป๋องเนี่ยร้องไอ้แปงไม่ร้อง ร้องทั้งคืน ร้องเรียกเขา แปงไปไหนแปง หายยังแผลหายยัง หาเราหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีที่นอนเหรอเมื่อคืน ไปนอนไหน ก็บอกให้นอนนี้ นอนบนบ้านน้อยเนี่ย หิวยังจะได้เอาข้าวให้กิน ตอนเช้าตื่นมาก็ทักทายกันกับเขานี่แหละ เพื่อนที่แสนดีของเรา ไง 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 เอา แต่งไงแต่ง หายยังแผลหายยัง หายไปไหน หายไปไหน เมื่อคืนทำไมร้อง บอกมาสิ เมื่อคืนทำไมร้อง นี่แหละครับ ความน่ารักของเขา ที่ เออ แขนเปื้อนมั้ง ไป ตามหาไอ้แปงก่อน อืม อืม อ่ะ ระหว่างคนกับสัตว์มอบให้กันได้ เห็นไหม เราก็มอบให้เขาเขาก็มอบให้เราให้ความสุขกับเราได้เห็นไหม ต้องให้หมอมาฉีดยาอีกไหมนี่ อืม อืม เออวันนี้เป็นแปลกๆเนาะ แปลงไม่ออกมาเลยตอนเช้าตื่นมาก็ทักทายกันกับเขานี่แหละ เพื่อนที่แสนดีของเรา ไง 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 เห็นไหม ตรงนี้เจ็บไหม หายบวมแล้วหายแล้วเก่ง เก่งหายไปไหน หายไปไหน เมื่อคืนทำไมร้อง บอกมาสิ เมื่อคืนทำไมร้อง ปกติกระแป๋งกับกระป๋องมาพร้อมกันแล้วก็เสียงวิวา อืม อืม อ่ะ แห้งเลยนั่นน่ะ แผลแห้งดีแล้ว หายเจ็บยังนี่ แผลเจ็บไหม เจ็บไหม ร้องเรียก ตื่นเช้าได้หยอกได้เล่นกับเขาก็ มีความสุขแล้วครับ เล็กๆน้อยๆที่เราหาได้ง่ายๆ มาหมอแสงกัน งานบอกมาแล้ว หมอก หมอก ต้องให้หมอมาฉีดยาอีกไหมนี่ อืม เออวันนี้เป็นแปลกๆเนาะ แปลงไม่ออกมาเลยแห้งเลยทั้งหลัง แผลแห้งดีแล้ว หายเจ็บยังนี่ แผลเจ็บไหม เจ็บไหม นี่ครับ ไหนใครร้องเมื่อคืนนี้ใครร้อง ป๋องเหรอ ร้องทั้งคืนน่ะ พออ่ะพออ่ะ ไปลุงชิ้นออกมาแล้ว นี่ครับ ไหนใครร้องเมื่อคืนนี้ใครร้อง ป๋องเหรอ ร้องทั้งคืนน่ะ พออ่ะพออ่ะ หนูยังจะได้เอาข้าวให้กิน ระหว่างคนกับสัตว์มอบให้กันได้ เห็นไหม เราก็มอบให้เขาเขาก็มอบให้เราให้ความสุขกับเราได้เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้เจ็บไหม หายบวมแล้วหายแล้วเก่ง เก่ง อืม อืม อ่ะหาเราหรือเปล่าเนี่ย อืม ไม่มีที่นอนเหรอเมื่อคืน ไปนอนไหน เขาบอกให้นอนนี่ นอนบนบ้านน้อยเนี่ย ไปลุงชิ้นออกมาแล้ว อืม นี่แหละครับ ความน่ารักของเขา ที่ หนูยังจะได้เอาข้าวให้กิน ไหนไหน ไหนไหน เมื่อคืนทำไมร้อง บอกมาสิ เมื่อคืนทำไมร้อง ระหว่างคนกับสัตว์มอบให้กันได้ เห็นไหม เราก็มอบให้เขาเขาก็มอบให้เราให้ความสุขกับเราได้เห็นไหม นี่ครับ ไหนใครร้องเมื่อคืนนี้ใครร้อง ป๋องเหรอ ร้องทั้งคืนน่ะ พออ่ะพออ่ะ ไหนไหน ไหนไหน เมื่อคืนทำไมร้อง บอกมาสิ เมื่อคืนทำไมร้อง แห้งเลยนั่นน่ะ แผลแห้งดีแล้ว หายเจ็บยังนี่ แผลเจ็บไหม เจ็บไหม ร้องเรียก ตื่นเช้าได้หยอกได้เล่นกับเขาก็ มีความสุขแล้วครับ เล็กๆน้อยๆที่เราหาได้ง่ายๆ นี่แหละครับ ความน่ารักของเขา ที่ตอนเช้าตื่นมาก็ทักทายกันกับเขานี่แหละ เพื่อนที่แสนดีของเรา ง่าย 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 ระหว่างคนกับสัตว์มอบให้กันได้ เห็นไหม เราก็มอบให้เขาเขาก็มอบให้เราให้ความสุขกับเราได้เห็นไหม ต้องให้หมอมาฉีดยาอีกไหมนี่ อืม วันนี้เป็นแปลกๆเนาะ แปลงไม่ออกมาเลย ต้องให้หมอมาฉีดยาอีกไหมนี่ อืม วันนี้เป็นแปลกๆเนาะ แปลงไม่ออกมาเลย